ห้าร้อยหกสิบหก
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ชม
อ่าอ่าอ่ามาติดตาม
งวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แนวทางเด้อ
ปูเดียวให้เนาะ
เอาครับกราบนมัสการ
อัน
เป็นโค้ง
ครับ
นี้
สุดท้ายบ่
พอดีโค้งสุดท้ายบนล่างแขนแขน
โค้งและโค้งสุดท้าย
ครับผม
อ่าโค้ง
เริ่ม
โค้งสุดท้าย
สุดท้าย
เริ่มแล้วก็จบที่นี่
โค้งสุดท้าย
ค่ะเฮามา
อ่า
วะ
ติดตาม
อ่า
ชมปู่สี่ห้าเนาะค่ะหรือว่าพระ
โอ้ยบ่จบแล้วจะสิมีต่ออยู่งวดหน้า
แต่ว่าปูได้บอกมาแล้วว่า
อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะ
อืม
ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ไปงวดนี้เป็นงวดแรกแต่ว่า
งวดแรก
ค่ะ
ต่อไปอีกปู่จะให้ไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ก่อน
อ่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับ
ปู่งานเยอะเลยไม่ได้ติดตาม
ครับผม
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ปู่งานเยอะเพราะว่าปู่ต้องทำ
สองทางหนึ่งเนาะครับผม
ก็
ภารกิจของสงฆ์อีก
แมนครับ
ตั้งแต่ต่อไปนี้ปูจะได้มีตัวเลขมาให้ชมเนาะ
วันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนาะ
ผิดเขาผิดถูกก็ต้องอย่าว่ากันด้วยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
นำมาฝากเอฟ ซี แนวทาง
ค่ะ
แนวทาง
แนวทางเนาะ
ครับผม
ขาดหายไปโดนกับว่าได้หายไปไสดอก
หยุดไปโดน
อ่า
ครับปู
คิดถึงเอฟ
ทำกิจ
ซี ทุกคนแหละทั่วไทยทั่วโลก
ครับ
ค่ะ
เรามารวยไปด้วยกัน
นะครับผมมา
อ่าคิดถึงกันไม่ใช่เฉพาะวันที่สิบสี่หรอกคิดถึงทุกวันทุก
ครับปู
บ่มี
วัน
ค่ะป๊าด
ดอกกุหลาบเนาะปูเนาะมีแต่
อ่า
พักกันมาหยังกระดอกกระเดียค่ะ
ตัวเลข โชคลาภเนาะครับ
เที่ยว
มื้อนี้ก็มาหลายช่องเนาะค่ะ
เที่ยวนี้พิเศษ
มีเดือนสกาวเพชรผ้ารวยพอเก้าแปดแล้วก็
พ่อใจดี
ขาดบ่ได้
พ่อใจดี
พ่อใจดีแล้วก็บ่าวเฒ่าเนาะ
พ่อใจดี
นี่บอกพ่อใจดี
ค่ะ
นี่
นี่แหละค่ะพ่อ
ว้าย
พ่อใจดี
ใจดีค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าตามพ่อใจดีครับท่านผู้ชม
เรียกพ่อใจดีเรียกเด็ด
ค่ะ เอ้าสายฟ้ากับแม่มาตัวนี้
ว่ายังอยู่อยู่บ่
อันยังอยู่อยู่บ่บ
อยู่อยู่บู่ถามมันดู
ปูคูรูครับ
โอ้
ปูคูรู
ค่ะ
เอายังตาดอกกันกุหลาบจุติ
ปู ปูคูรูใครก็ปูหลุดอยู่ดิ
วันนี้ว่าปูหลุดดิ
นะครับของวันวิ่งบนนะปูเนาะ
วิ่งบน
วิ่งบน
งวดที่แล้ววิ่งบนวิ่ง
ยี่สิบล้าน
ป๊าดคือวิ่งหลายเลยค่ะปู
ยี่สิบล้าน
อย่าว่าสองกับศูนย์
เอากะ
ผมมาพระอาจารย์มองนี่แหละ
ยี่สิบล้าน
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 ยี่สิบล้านนี่ล้านละห้าบาทกับร้อยเดียวนึง
ครับผม
น่า
อ่า
โอ้
เอางวดที่แล้วไปไหนปู
อ่ะ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเลขวิ่งบนยี่สิบล้าน
ครับผม
สมซื้อวิ่งแต่ว่าผู้ได้รูดรุดเพราะว่าสี่ วิ่งสี่
ก็วิ่งสี่โอ้หลุด
มันไปร้อย
มันไปลักลอย
ครับผมไม่ไปรับรอยนะปูเนาะ
ไปลักร้อย
อ๋อมันไปลักลอยเนาะ
มันไปลักร้อย
งวด
ไปลัก
เอาลักลอย
นี้
ลอย
ก็ได้นี่ล่ะ
อ่า
วิ่งยี่สิบ
งวด
อ่า
ล้านจะ
งวดที่แล้ว
อ่า
มาตัวใดครับ
สี่พอปูงวดที่แล้ววิ่งสี่
งวดที่แล้ววิ่งสี่
วิ่งสี่แต่ว่า
วิ่งซี่วิ่งซี่บนลักลอยมันก็ได้มันก็เข้าเลย
แต่ว่าอัน อ่าเจาะหลุดแต่
ครับผม
มี ชุดตรงหกคู่เข้าเต็มเต็มหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ค่ะ โอ
หนึ่งหนึ่งชุดตรงหกคู่
้
ครับ
อ
เต็มเต็มืหนึ่งหนึ่ง
ม
ครับ
ปูมีหลักฐานพร้อม
ส่วน เลขล่าง เลขวิ่งหลุด
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
แต่ตัวเจาะชุดหกคู่ตรงตรงเก้าสอง
เก้าสองอ่า
ค่ะโอ
ไม่ต้อง
ครับปู
้
กลับ
หลุดคักหลุดแน่เลย
ครับ
ครับผม
กลับนิดหน่อยเก้าสองพันห้าสองเก้าห้าร้อย
ครับ
โอ
ครับผม
ค่ะ
เต็มเต็ม้แต่อยู่ในชุดหกหกตัวนะ
เต็มเต็ม
ครับ
โดด
ค่ะ
แต่อาจารย์ ก็ชอบเอาใจ เอฟ ซี แบบออกแขนแขนรถ
เอา
อ่า
ครับผม
แขนแขน
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าชุดชุดสำรองหรือชุดอะไรเราค่อยมา
เอาแบบ
อ่าใครอยากได้ก็ก็ว่ามันหลายตัวเนาะ
แสดงว่ามามื้อนี้มาเอาชุดน้ำหน่อย
อ่าว่ามัน มันหลายตัว
ครับผม
<laughs> เอาชุดเด็ด
ครับชุดน้ำ
ครับผม
ๆวันแห่งความรักเด้อพี่น้องเด้อขอ
หน่อยแขนแขน
ค่ะ
แห่งความรักครับมื้อนี้
ให้ เฮามักกันมักกันเขาไว้พี่น้อง
เออมักกันเข้าไว้
อ่ารวยก็รวยน้ำกันวิ่งบนยี่สิบล้านวันนี้อาจารย์ ให้แขนแขนเม็ดเดียวเลย
ให้แขนแขนเม็ดเดียว
แขนแขนเม็ดเดียวเลย
ห้า
วิ่งห้า
เจาะแขนแขนเลย
เอาก็มีแต่หาแต่เอาห้าศูนย์บ่บัดนี้
ครับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ค่ะ
ห้าศูนย์ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิจัดสามตัวให้อีกสองชุดแขนแขนแล้วก็ตัวร่องอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ครับแล้วอย่าลืมชุดล่างน้ำนะปู
โอเคครับ
อ่าอันนี้คือบน
ชุดล่างน้ำเนี่ยปู
ครับนี่คือบน
อันนี้บน
อันนี้คือบนตัวตัวเน้นๆใครมีเลขดีเลขเด่น
วิ่งห้า สองตัวห้าศูนย์
จับเซเลยเนาะครับเนาะ
อ่า พิจารณาเลข ห้าไป จับคู่กับเลขของ เอฟ ซี ได้
ครับผม
โอ้ครับผม
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากได้วิ่งลูดสองตัวเนาะ ส่วนมากบนนี่ไม่อยากให้ลูดอยากให้วิ่ง
ครับผม
คือมีสิทธิ์ไปร้อยไปร้อยเราก็ได้ถ้าลูดเราจะพลาดเนาะถ้าไปร้อย
เอาแล้วไปยัง
ครับผม
คือห้ากับศูนย์มาหนึ่งตัวแต่สูตรชนที่ห้า
ถึงหัวของไม่
เอาจับสามตัวให้แขนแขนรถ
ครับ
เจ้าเสียไปรวด
สามตัวแขนแขนของอาจารย์
มันจะเป็น
เก้า ศูนย์ห้า
ศูนย์ โอ้
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าครับผม
เก้าห้าศูนย์ก็ได้อาจารย์เขียนกลับกันนี่ซื้อ
ฮะ
ครับผม
เลขตัวนี้คือเขาคักแท้
อ่า เก้า
เขากับผู้ใดครับเดือนสกาว
หก ศูนย์
เก้าหกศูนย์พี่น้อง
ครับ
อ่า
ให้ไหมาโอ้คนสมุทรสาครมาเขากระเหล็ก
ตัวสำรอง
ตัวสำรอง
เบาเถ่าเพิ่นพอดีปื้ยบอดนี่
อืม
อ่า
งวดนี้จัดหนัก
โอ้แม่นบ่คะเดียนสกาว
เฮ้ยเขากระเหล็กเบาเถ่าพอดีความฝันเพิ่น
เก้าห้าศูนย์
บ่
เมียน
อืม
โอ้
กับคนสมุทรสาครเก้าห้าศูนย์
ครับ
โอ้
แตกแท้งวดนี่หือ
อ่า
โอ้
อย่าจื้อ
เนี่ย เม็ดเดียวของ
แม่นบ่คะเดือน
เม็ดเดียว
อาจารย์
เก้าศูนย์ห้าเม็ดเดียว
เก้า ศูนย์ห้า
อืม
ครับผม
อันนี้คือตัวรองตัวเต็งเนาะ
ครับผม
ตัวร่อง
เขาก็รู้กันอยู่
อืม
ตัวร่องตัวเต็ง
แต่จริงๆแล้วที่เขียนให้ตัวนี้คือตัวตรงนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวตรงนี่ก็ตัวตรงแต่ไอตัวนี้
ครับผม
อยากให้ทุกคนคิดว่าถึงเลขอะไร
ครับ
ถึกถึกถึกบอกพวก
เออ เพราะว่าบางคนอาจจะบ่มักโต๊ดถ้าไม่ชอบโต๊ดต้องเก้าห้าศูนย์เด้อ
โอ
ครับผม
ค่ะ
ตรงตรง
้
ตรงตรง
และอีก ชุดรองก็คือเก้าหกศูนย์
ครับผม
เอาละ
อ่าเก้าหกศูนย์นี่นี่
อืมค่ะ
ออกมาเลยงวดนี้
เก้าหกศูนย์
เข้ากันเลย
เนี่ย
เอาชุดล่าง
อ่าอันนี้ลงชื่อไว้ก่อนปู่สี่ห้าเดี๋ยวพื้นที่เต็ม
คันคันเขาเบิ่งลักษณะไล่นะคะ
ครับ
สี่ห้า
แล้วมัน
ปู่สี่ห้า
ศูนย์เก้าหก
อ่านี่ เบิดหนีเบิดสินแทงวันนี้สิบสี่กุมภา
เอาปูบอกว่าเอาไปเบิดหนี้เบิดสิน
สาธุปู
อ่า
ให้เอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นเบิดหนี้เบิดสิน
เลขหมดหนี้
แต่ถ้าใครอยากได้ชุดหกตัวหรือชุดเต็มก็ติดตามในคลิปต่างๆได้เนาะ
เลขหมด
แต่อันนี้เอาเอาใจ เอฟ ซี เอาแค่ชุดเน้นๆก็แล้วกันเพราะว่า
แขนแขนโลนะปูเนาะ
สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะสำหรับคนงบน้อย
ครับผม
วิ่งล่างสิบล้านได้บ้านี้ บนก็ได้ไปแล้วทีนี้ก็ล่าง วิ่งล่างงวดที่แล้วหลุดแต่ตัวเจาะเต็มๆเนาะตัวเจาะหกชุด
ครับผม
วิ่งล่างสิบล้าน อ่า อ่า เอฟ ซี อาจจะเข้าใจว่าโอ้คือวิ่งหลายแถวโอ้คนมีสตังค์
คนรวยหลายเด้อเดี๋ยวนี้
คนมีสตังค์
คนรวยหลาย
โดยเฉพาะต้นเศรษฐีละขนาด
รวย
บิณฑบาตวันหนึ่งเนี่ยผ่านไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้าน
ค่ะ
ราคา
ยี่สิบล้าน
ร้านค้า
ร้านขายกาแฟร้านขายยาสูบร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายส้มตำอ่าร้านขายตลาดสดโอ้บ่ต้องห่วง
ร้านขายของชำที่ปู
อ่าร้านขายของชำหลายร้าน
ทานหลายร้าน
บ้านหลายล้าน
เพราะฉะนั้นเรา
ร้าน
ต้องมีเงินล้าน
ร้านอุปกรณ์
อืม
อ่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
ก่อสร้าง ร้านขายกาแฟร้านขายของชำ
เนี่ยแต่ชุดชุดเต็ม
ร้านขายส้มตำ
เขาเดือดสกาวนี่บอกเลยว่า
ครับชุดเต็มล่าง
ชุดเต็ม ชุดเต็มหกคู่ล่างเที่ยวที่แล้ว
ผ่านด้วยกันหลายหัว
ให้ดูเป็นกำลังใจชุดเต็มหกคู่
อยู่เฮียน
ครับผม
ครับ
แขนแขนเก้าสอง
เก้าสองแขนแขน
กับนิดหน่อย คืออาจารย์อา
ฝากไว้นะแม่
อาจารย์เน้นตรงเนี่ยเนี่ยอาจารย์เน้นตรงแต่กลับนิดหน่อย
ค่ะ อ
อันืนี้บอกว่าอยู่ที่ใจรักเนาะใจเฮามัก
ม
ครับผม
สยางเนี่ย
ครับผม
แต่ถึงแม้จะหลุดวิ่งล่างสิบล้าน แต่เราได้เจาะไม่เป็นไรก็ถือว่าคุ้มค่า
เก้าสองถูก
อ่า แต่งวดนี้งวดนี้วิ่งล่างสิบล้านสำหรับคนงบน้อยเนาะ
แสน เก้าสอง
ครับผม
อ่าสำหรับคนงบน้อย เป็นคลิปแรกอาจารย์ไม่อยากเอาหลายตัว
ครับ
เอาเขียนเขียนโหลด
หลังจากที่บ่ได้ลงโดนเนาะครับผม
อ่า ก็ห่างหายนิดหน่อย
เอาหานิดหน่อย
เพราะว่า
โอ้หา
ต่อไปนี้เราก็จะเจอ
ก็มี
บนล่างได้ตัว
กัน
ภารกิจ
นี้ปู
บ่อยๆขึ้น
นะครับ มีภารกิจ
อ่า
โอ้
ช่วงนั้น
ห้า
กลับ
ห้า
สอง
มาแล้วนะครับ
สองตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวพี่
เฮ้
ค่ะ
น้อง
แขนแขน
ยบาทนี่ค่อย
หาสองตัวเดียวเม็ด
ห้า
จัง
เดียว
สอง
อืม
ใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะนำเลขห้า
เอาเด่นน้ำปูผู้เดียวเลยล่ะ
ไป
หาปูล่ะ
ไปจับคู่ได้ เพราะว่าเลขอาจารย์
ครับผม
อ่าบางครั้งก็มีหลุดมีเข้าก็พิจารณาเป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี แบบบางครั้งเราก็มั่นใจแต่เที่ยวนี้บนกับล่างหนีกันไม่หลุดเข้าสู่ตรงที่ว่าวิ่งบนลูดล่างอยู่ที่เลขห้า
โอ้มีบนก็ได้
ที่เลขห้า
ค่ะ
ล่างก็ได้แต่ว่าหา
วิ่งบนลูดล่าง ก็เหมือนกับว่าทุนน้อยหน่อยงบน้อยหน่อยได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อ๋อครับผม
ก็เป็นเป็นเป็นหลักการที่ว่าเลขชนมากที่สุดคือเลขห้า
ค่ะ
ส่วนข้างล่างเลขติดหนึ่งสองสามหนึ่งดับสามดับเหลือสองเม็ดเดียว
ครับผม
ก็เลยจับคู่ให้ตรงๆไม่ต้องกลับเหมือนเก้าสองเนาะเก้าสองก็ตรงๆเลย
ครับผม
อันนี้ก็ตรงๆห้าสอง
วันนี้จอให้ห้าสอง
ห้าสอง
หานี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยบอกค่ะปู
ครับผม
แมน
ป๊าดทุ
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
ฮะสิ่งหมูไม่ขึ้นเด็ดเถอะ
ถือเคียงแต่เตี้ย คือถือเคียงแต่หาซอง
มาทั้งบนทั้งล่าง
ข่อยฝันคือกันเด้
โค่ะ
อืม
ปูเพิ่นให้สองหาเพิ่นว่ามันยิ้มหาจังมาเด้อเพิ่นว่าอาจสิให้
ค่ะ อืม
สำหรับงวดนี้ก็ขอ
เป็นเลขก็ได้
เอาบานใด
ให้ทุกคนได้โชคดีมีชัยเด้อ
ฮะ
ครับผม
ครับผม
ให้ทุกคนโชคดีมีชัยให้ร่ำ
ค่ะ ค่ะ
ให้สองหาเลย
ให้รวย
สาธุค่ะปู
อ้าวกราบ
เอา
ค่ะเอาค่ะเอา
พิจารณาเป็นแนวทาง
สองหาตัวเดียว
อ่าพิจารณาเป็นแนวทาง
เออปูให้สมัยสองหาตัวเดียว
โอ้มีลาบเหมือนกันเนาะครับเนาะงวดนี้
อ่า
ค่ะเอาพี่ดอลลาร์อ่าน
มัน
เอาเว้ยเอาพ่อใจดีอัน
เอาอ่านเลยครับอ่าน
อ้าว
ฝากติดตามพ่อใจดีน้ำเนี่ย
เลยให้ผู้อาวุโส เออ
ครับ
เอาคุณเบาก็แปด
เขาจะไปเมียฮักเก้แดง
เอาไพ่สิอ่าน
อ่า
บ่
ล่ะค่ะนี่เอาซะแม่
ผู้บ่าวก็แปดอ่านแม่
เอาครับท่านผู้ชมครับ
เอาให้บ่าวเฒ่าอ่านเอา เออเอา
เออคนรอคนรอ
ค่ะ
คนรอ
เอา
บ้าวเถาอ่านก็ได้
แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ
เออ อืม คนรอปีเทนน้ำเนี่ยวันที่สี่กุมภา
ครับ ปูสี่ห้าครับผมหลังจากงดมาหลายงวดงวดนี้ครับผมปูวาอยู่ไปได้แล้วต้องปล่อยครับผมงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเดินดีครับปูวาเลขวิ่งบนล่างนะครับเนาะแล้วก็จับคู่ให้แคนๆครับวิ่งบน ห้าเม็ดเดียวครับ
อย่าชี้มือมันสิจิ้มตาหมู่
ห้าศูนย์ตรงๆครับผมนะครับเนาะชุดสามตัวปูบาเด่นให้หางเดียวคือกัน เก้าศูนย์ห้า จะเก้าห้าศูนย์ก็ได้ครับตัวตรงครับตัวร่องแค่เก้าหกศูนย์ครับ ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับเนาะชุดบนเน้นไปที่ห้าศูนย์ครับชุดล่างนะครับวิ่งห้าเม็ดเดียว ห้าสองแขนแคนนี่ครับ นะครับเนาะแคปหน้าจอ
หากแค่หน้าจอไปครับท่านผู้ชม
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับพี่น้อง
ค่ะเอาแคปหน้าจอตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ